มาดูจังหวะที่สาวไทยเจอกับอิตาลีครับวันนี้ต้องบอกว่าตีเอาสะใจตีเอามันแล้วครับเฮ้ยลูกนี้อย่างสวยแล้วครับพิมพิชยากกรำครับโอ้โหโดดตบอย่างสะใจแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูบางช่วงบางตอนแล้วครับต้องบอกว่าการเจอกันกับญี่ปุ่นในเกมที่ผ่านมานี่เราใช้แรงไปเยอะนะครับแล้วก็เกมนี้มาเจออิตาลีแล้วครับโอ้โหอย่างโหดนะครับอ่ะแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรเราสู้อยู่แล้วครับนี่ฮะรวมทีมก่อนที่จะลงสนามก็ต้องบอกแหละครับว่าวันนี้เจอยักษ์ใหญ่อิตาลีเนี่ยเป็นงานยากอยู่แล้วนะครับมีทั้งตัวหลักๆของอิตาลีจะเอาใครอะครับอีโกนูอย่างเงี้ยครับโอ้โหมาแบบอย่างโหดนะครับโอโมรุยี่แคมบี้นะครับตัวเซตฟาเดกราดี้เอ็นวากาลออย่างเงี้ยครับคือเขาตัวท็อปอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดเจนาโรนะครับแล้วก็โค้ชเนี่ยเป็นเวลาสโกครับขณะที่สาวไทยของเรานะสาวไทยของเราเนี่ยส่งทางด้านของวิมลรัตน์อัชราพรพิมพิชยาทัดดาวลิศลาพรพันธ์แล้วก็ลิเบโร่ของเราเป็นปียานุชแป้นน้อยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเนี่ยแหละเต็มสูบของเราแหละแต่อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พักแล้วเราก็เจอกับทางด้านของคู่แข่งอย่างสาธารณรัฐเช็กแล้วก็บัลแกเรียในสองเกมสุดท้ายของสนามนี้นะครับคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเซตแรกเนี่ยสาวไทยของเราลงไปเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะอย่างยากเลยครับเพราะว่าอิตาลีเนี่ยมาดีเหลือเกินครับในเซตแรกนะฮะสามารถที่จะทำแต้มออกนำวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปได้และเรากว่าจะได้ทีละแต้มเนี่ยเจอทั้งบล็อกสูงใหญ่เจอทั้งบล็อกหนาๆเนี่ยแต่ว่าตอนแรกเราก็เหมือนกับว่าเอ้ยจะพอก้อมแก้มก้อมแก้มไปได้นะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยมันชักจะแบบเหมือนเขาเริ่มกินเนื้อเราเข้าไปทุกทีเริ่มฉีกเราไปทุกทีนะครับจนออกนำมาครับแต่ก็ต้องบอกว่าสาวไทยของเราก็ทำได้ดีนะในเซตแรกเพียงแต่ว่าพยายามแล้วไงโค้ชออสก็บอกว่าเฮ้ยดีแล้วนะครับแต่ว่าเรารักษาไอ้ส่วนที่ดีไว้เกมบล็อกเราเริ่มเริ่มโอเคนะครับแต่ว่าเกมริมเส้นเราก็ดีแต่ว่าการโจมตีเนี่ยนะสามเมตรต้องช่วยนะแล้วบอลเร็วต้องมาอันนี้คือสิ่งที่โค้ชออสเนี่ยพยายามแก้แท็กติกในการเจอกับอิตาลีในช่วงเซตแรกแต่ผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันยากมากๆนะครับโอ้โหยังจับทางกันไม่ถูกเจออีโกนูอย่างเงี้ยขึ้นตบทีแล้วเขามีทั้งหนักทั้งเบาทั้งแรงทั้งเร็วนะครับคือเขาเลือกได้เลยนะครับแล้วก็เดรเกดี้อีกคนหนึ่งนะครับและอีกหนึ่งคนในช่วงเซตแรกที่ดูน่ากลัวมากๆเลยก็คือเอ็นวากาลอครับจังหวะที่ขึ้นบอลเร็ว middle block อาจจะยังไม่ได้ทำตามทำแต้มเป็นกอบเป็นกำแต่ก็เห็นแล้วแหละครับว่าอันตรายทุกตัวจริงๆนะสำหรับอิตาลีแล้วพวกเขาก็เอาชนะไปได้ครับค่อนข้างที่จะห่างเหมือนกันนะ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ตอนแรกเหมือนจะห่างกว่านี้แต่ว่าสาวไทยไม่ยอมก็ไล่ตามขึ้นมาไล่ตามขึ้นมานะครับในเซตแรกจบที่ ยี่สิบห้า สิบเก้ และกลับมาในเซตที่สองนะครับต้องบอกว่าเซตนี้เราสู้ได้สูสีนะตอนแรกนี่โอ้โหแต้มเบียดเลยคนละแต้มสองแต้มนะครับแล้วก็ยังตามตีเสมอกันอยู่เรื่อยๆครับคือต้องบอกว่าเกมของอิตาลีเนี่ยเอาจริงๆไทยแอบสู้ได้พอสมควรเลยนะครับจังหวะทำคะแนนจังหวะขึ้นตบนะครับแต่ว่าโอเคแหละในเมื่อเขาบล็อกได้สูงเนี่ยเราก็อาจจะต้องอาศัยเทคนิคหน่อยนะครับแล้วก็เวลาที่อิตาลีโจมตีเราเนี่ยนะ defense ยากยากถึงแม้ว่าจะขึ้นสูงแค่ไหนจะขึ้นดีขนาดไหนก็ตามนะครับเขาก็จะตีมา touch บล็อกเราออกจนได้ครับสุดท้ายก็เป็นแต้มของเขาโอ้คือเล่นกับอิตาลีนี่ แหมมาทุกรูปแบบอะครับแล้วคือแต่ละรูปแบบที่มานี่มาหนักหนักหนักทั้งนั้นเลยนะและก็เป็นอันว่าจบเซตที่สองนะครับสาวไทยถึงแม้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแต่เจอบล็อกใหญ่ๆอะครับมันตีไม่ผ่านมันตบไปแล้วมันติดบล็อกแล้วที่สำคัญเวลาเราบล็อกเนี่ยเขาก็ตี touch บล็อกเราออกหาจังหวะหาช่องตบทำลายเกมของเราเนี่ยครับโอ้โห คือต้องบอกว่าเดือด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 ในเซตที่สองนี่ก็จบไปที่ยี่สิบต่อยี่สิบห้านะครับแล้วก็ attack ไปสิบห้าครั้งขณะที่จังหวะบล็อกเนี่ยได้เท่ากับเซตแรกคือสามครั้งสองเซตเป็นหกครั้งแล้วแล้วก็เสิร์ฟเนี่ยสามครั้งอิตาลีนะครับส่วน error เนี่ยเขา error เยอะนะ error ถึงเจ็ดครั้งเราเนี่ยได้ยี่สิบแต้มนะครับแล้วเกมเซตแรกเขาก็ error เยอะด้วยนะเขาก็ error ถึงเจ็ดครั้งเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหมทำได้ดีขึ้นกว่าเซตแรกว่างี้ดีกว่าเพราะว่าเซตแรกแพ้มาสิบเก้าเซตนี้ยี่สิบนะครับแต่ถ้าดูในสกอร์ของแต่ละคนเนี่ยในทีมชาติอิตาลีเนี่ยใครทำได้ดีสุดเนี่ยก็เป็นอีโกนูทำไปได้สิบสามคะแนน attack สิบเอ็ดบล็อกสองนะครับขณะที่คนที่ตามมาก็คือเดกราดี้หกคะแนนนะครับจากห้าแต้มแล้วก็หนึ่งบล็อกนั่นเองแล้วก็ฟาครับหกคะแนนในขณะที่ทางเอ็นวากาลอครับก็เก็บไปสี่แต้มอันนี้ฝั่งอิตาลีนะถ้าฝั่งไทยเนี่ยดีที่สุดก็อัจฉราพรคงยศวันนี้มาดีนะครับดีที่สุดเลยนะฮะเก้าคะแนนแล้วก็พิมพิชยากกรำวลิศลาศรีทาเลิศสามวิมลรัตน์สามนะครับแล้วถ้าดูสถิติแต่ละบุคคลเนี่ยในช่วงแต่ละเซตเนี่ยนะครับเซตแรกก็ต้องยกให้กับ บีมพิมพิชยากกรำนะครับสามารถ Attack In ไปถึงสามคะแนนแล้วก็อีโกนูเนี่ยทำไปถึงเก้าคะแนนด้วยกันนะในเซตแรกนะครับส่วนเซตที่สองเมื่อกี้เพิ่งสรุปไปเนี่ยนะครับก็คนที่ทำผลงานดีที่สุดก็เป็นเพียวครับอัชราพรคงยศนะครับสำหรับเซตที่สองนี่เพียวทำผลงานได้ดีครับเก็บไปทั้งหมดเนี่ยเก้าแต้มนะแล้วก็คนที่ดีที่สุดของเซตที่สองทางฝั่งอิตาลีก็เป็นฟา middle block ของเขานะคือสู้ยังไงก็ สู้ยากอะพูดตามตรงมันสู้ยากครับอิตาลีตบยังไงก็ ตบติดกำแพงต้องว่างั้นแล้วเวลาเจอตบทีก็โอ้โหเหมือนโดนตบซัดมาโครมใหญ่อะครับแทบช็อกเลยครับส่วนในเซตที่สามครับต้องบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยก็มาพยายามสู้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งขุดทั้งรับทั้งบล็อกทั้งตบคือเอาตามตรงนะคือเราก็สู้เต็มที่แล้วนะครับทุกท่านนะแต่ว่าอิตาลีมันแข็งจริงๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแข็งจริงๆแหละครับบางทีเนี่ยถ้าเจอทีมแข็งกว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับตามสภาพนะว่าเฮ้ยเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่าเราก็ต้องกลับมาพัฒนานะครับนั่นคือสิ่งที่มองเห็นได้ชัดที่สุดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสกับผลการแข่งขันมากนักนะสำหรับผมนะครับเพราะว่าถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยไอเกมที่มันจะต้องเน้นเนี่ยมันคืออีกสองเกมข้างหน้าเดี๋ยวมันได้พักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเช็คแล้วก็บัลแกเรียอันนั้นนะของจริงคือสิ่งที่เราต้องการชนะนั่นคือสองเกมนั้นมากๆนะครับซึ่งผมมองแล้วว่าเฮ้ยนั่นแหละเป้าหมายของเราไม่น่าจะพลาดและก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับสุดท้ายครับเราก็แพ้อิตาลีเนาะไปสามต่อศูนย์เซตอันนี้เราก็คงจะต้องทำใจนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากเพราะเราก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าโอ้นี่คือเบอร์หนึ่งของโลกนะแล้วสถิติต่างๆเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราสรุปภาพรวมกันอีกสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับมันก็จะได้แบบเห็นแบบชัดๆนะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีเอาชนะเราไปนะครับสิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็สิบแปดต่อยี่สิบห้า ก็เรียกได้ว่าโอ้โหไม่มีเลยสักเซตหนึ่งเลยยี่สิบห้าแต้มเป๊ะทุกเซตนะครับขณะที่เรามีถึงยี่สิบเนี่ยแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือในเซตที่สองนะครับภาพรวมตรงนี้ครับอิตาลีครับเกมนี้เนี่ย error ให้เราเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะเกือบจะถึงหนึ่งเซตแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ถึงนะสิบเก้าครั้งเขา error เยอะมากๆเลยนะครับขณะที่ไทยเนี่ยก็ error ประมาณสักสิบหกครั้งนะครับก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับส่วนสิ่งที่ยอดเยี่ยมของอิตาลีก็คือจังหวะบล็อกเนี่ยครับเก้าครั้งจังหวะเสิร์ฟเจ็ดครั้งนะครับที่เหลือก็คือดูดีกว่าแทบจะทั้งนั้นนะครับอีโกนูครับทำแต้มสูงสุดสิบสามคะแนนกับฟาสิบคะแนนส่วนไทยเนี่ยเป็นอัชราพรกับพิมพิชยาที่ทำแต้มได้สูงสุดเก้าคะแนนกับแปดคะแนนนั่นเองนะครับส่วนคอมเมนต์หลังเกมเนี่ยโอ้มากันพอสมควรนะครับท่านแรกครับก็บอกว่าสู้ไม่ได้ทุกกระบวนท่านะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกนะครับว่าตบเอาตายเลยนะยอมแต่นัดหน้าขอแล้วกันเออผมหวังสองนัดสุดท้ายอะเอาจริงหวังสองนัดสุดท้ายนะครับแล้วก็เก่งแล้วได้ยี่สิบแต้มสู้กับมือหนึ่งของโลกเก่งสุดๆนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าสุดยอดแล้วได้คะแนนเซตจากทีมอันดับหนึ่งของโลกเยอะเลย น่าจะสามโบครับสู้ไม่ได้จริงๆกองเชียร์ยอมสู้ต่อนะครับอย่าเจ็บนะสาวๆรอแมตช์ต่อไปและอีกท่านหนึ่งครับก็บอกว่าไม่เป็นไรแมตช์นี้แพ้แต่อีกสองแมตช์ที่เหลือต้องชนะนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับทุกท่านฮะสรุปหลังเกมถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาไลฟ์กันต่อช่วงนี้โดนบล็อกอยู่ครับทุกท่านฮะ